สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด แห่โอนเงิน หนึ่งร้อยสิบสอง บาท ติดแฮชแท็ก แฮชแท็ก เซฟอินทิรา หลังทรายโดนหมายเรียกมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง วันที่ สิบหก ธันวาคม ทราย อินทิราเจริญปุระ นักร้องนักแสดง ได้โพสต์หมายเรียกที่ เฟซบุ๊ก และ ทวิตเตอร์ เนื้อหาระบุว่า สน.บางเขน แจ้งให้นางสาวอินทิราเจริญปุระ รับทราบหมายเรียกผู้ต้องหาร่วมที่สน.บางเขน วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คดีอาญาระหว่างพันตำรวจโทอนันต์ วรศาสตร์ กับนายอานนท์ นำภา กับพวก ด้วยเหตุที่ต้องหาร่วมกันว่าหมิ่นประมาท ดูหมิ่น หรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายสถาบัน ร่วมกันกระทำให้ปรากฏแก่ประชาชนด้วยวาจา หนังสือ หรือวิธีอื่นใด อันมิใช่เป็นการกระทำภายในความมุ่งแห่งรัฐธรรมนูญ หรือมิใช่เพื่อแสดงความคิดเห็น หรือติชมโดยสุจริต ฉะนั้นให้นางสาวอินทิราไปรับทราบข้อกล่าวหาที่สน.บางเขน วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังทรายโพสต์ แฟนๆแห่ให้กำลังใจ รวมถึงแกนนำม็อบราษฎร อาทิ ครูใหญ่ อรรถพล บัวพัฒน์ เข้ามาโพสต์ให้กำลังใจ เพิ่งชวนคุยเรื่องนี้ มาเร็วจริงๆ แฮชแท็ก เราคือเพื่อนกัน นายปกรณ์ พรชีวางกูร นักเคลื่อนไหวทางการเมือง โพสต์ไอคอนเศร้า ทนายอานนท์ นำภา แกนนำม็อบราษฎร แฮชแท็ก เราคือเพื่อนกัน นอกจากนี้ยังมีปฏิกิริยาจากแฟนๆทราย มีการพุ่งเป้าไปที่คนฟ้อง พร้อมโพสต์ข่าว เด้งห้าเสือสน.บางเขน มีการชวนการติดแฮชแท็ก แฮชแท็ก เซฟอินทิรา ชวนกันไปให้กำลังใจทรายที่สน.บางเขน วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ ชวนให้ฟ้องกลับ และฟ้องเพจที่นำเสนอข่าวในเชิงบูลลี่ และที่สำคัญ มีการโอนเงินเข้าบัญชีทราย ด้วยยอดเงิน หนึ่งร้อยสิบสอง บาทอีกด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ